สวัสดีครับผมพ่อบ้าน เล่นเกมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมOutlaw เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็มี คนเข้ามาถามผมบ้างนะครับ โอ้ผมก็ดีใจนะครับ ผมยินดีตอบนะครับ ก็ในส่วนของตัวละครนะครับ ใช้ใช้อันนี้สุ่มเอานะทุกคน ใช้ตัวละครสุ่มเอาตรงนี้เลยนะครับห้าร้อยเพชรเลยนะครับ อดทนเก็บหน่อยนะครับ คุ้มกว่านะครับ มีโอกาสเปิดเจอได้เยอะกว่านะ เช่นกันกับกับการ์ดแพ็คนะครับ ให้ผมแนะนำนะครับ ให้เก็บตัวเนี้ยเก็บแบบแพงไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ combo skill ชุดชุดที่ สิบเอ็ด กันนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงชุดที่ สิบเอ็ด แล้วครับ เป็นชุดนี้นะครับ เป็น skill นี้ Thunder Punch นะฮะ แล้วก็ Jet Punch นะครับ แล้วก็ Double Attack นะครับ แล้วก็จะใช้เป็น Hook ในการจัดการนะครับ เรามีกันอยู่ แปด แปด ตานะครับ เดี๋ยวเล่นกันแค่ เดี๋ยวเล่นกันแค่ แปด เกมก็พอนะครับผม อ่า โอ้โห นี่เจอของแข็งเลยนะครับ คนที่ผมยังไม่เคยชนะเขาเลยนะครับ คนนี้เก่งมาก โอเค ลุยกันนะครับ ก็ยังไงก็ชอบก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อบ้าน เล่นเกมด้วยนะครับ เลเซอร์ก็นับสักประมาณ สาม วินะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หลบนะครับ จังหวะนี้ถ้าเผลอ ส่วน combo skill ชุดนี้ผมจะเป็นการเล็งให้ดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกดอัตโนมัติไปในครั้งเดียวเลยนะครับ โดนก็คือโดนนะครับ หวังผลแค่นี้นะฮะ หวังผลแค่นี้ <laughs> ก็คือถ้าโดนก็ถ้าไม่แข็งมากก็ช็อตเดียวก็เกือบนอนนะฮะ ก็ต้อง ลุ้นเอาหน่อย ลุ้นเอาหน่อยนะครับ ดวงล้วนๆ โอ้ย ผมก็ยังไม่ได้ skill เลเซอร์นะ <laughs> จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ skill เลเซอร์นะครับ ยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ คนไทย คนไทยสู้กับต่างชาติก็ได้ นี่ผมก็ย้ายไปแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่กับกิลโกดแล้วนะครับ เพราะกิลโกดไม่มีคนเล่นแล้ว <laughs> อ่า skill ไอ้ skill แรกอ่ะมันผมแนะนำไม่ใช้ใกล้ๆนะครับ ผมเห็นบางคนเปิดมาชอบใช้ไกลๆ มัน ใช้ไกลๆมัน ผมก็ยังยิงเขาไม่โดนฮะเนี่ย สู้คุณกัฟไม่ได้นะครับ ผมสู้หลายรอบแล้วผม พอเล่นเล่นกันไม่ค่อยมีคนเล่นก็เจอแต่ แต่คนเดิมๆนะครับ จนสนิทกันหมดแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ปล่อย ปล่อยอัตโนมัติไปเลยครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย คอมโบอะไรเนาะ <laughs> โอเคนะครับ ผมก็มาแนะนำนะครับ เผื่อใครแบบ เฮ้ย ลองอันนู้น ลองอันนี้ ผมเดินทางมาถึง โอ้โห เขาได้ S เลยนะครับ อย่างเทพ เดินทางมาถึง สิบเอ็ด คอมโบแล้ว โอ้โห สุดยอดไปฮะ เล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะเปิด เปิดได้การ์ดในตำนานอะไรมาเรื่อยๆนะครับ เล่น เล่นกันไปเรื่อยๆ ผมเล่นบ่อยอยู่นะครับ เกมนี้ผมชอบ <laughs> รอกันดีกว่า เดี๋ยวดูในเกมเลยเนาะ โอเคนะครับ ตาแรกก็แพ้ไปซะแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ลองดูลอง ขอแค่เกี่ยวนะครับ ขอแค่เกี่ยว ขอแค่โดนเราเกี่ยว ขอแค่โดนเราเกี่ยว แวบแวบแวบ ขอเกี่ยวหน่อยนะ ยังเกี่ยวไม่โดนนะฮะ เซตนี้ก็เล่นง่ายนะครับ เซตนี้ก็เล่นง่าย แต่ว่าต้องเล็งมันนิดนึง แล้วก็รอให้ครบสี่ skill แล้วถึงจะค่อยใช้ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ฟุก ฟุกพอดีนะครับ เราบีบพื้นที่เขาจากเดดวอลเล่ แล้วก็ไอสัตว์เลี้ยงเรามันกันรั้วข้างหลังด้วย กันรั้ว <laughs> อันนี้ก็เพิ่งเปิดได้มาเหมือนกันนะครับ พวกสัตว์เลี้ยง เล่นบ่อยๆครับ ตัวเกมนี้มันแจกง่ายนะครับ ถ้า ถ้า ถ้ามีใครได้เล่น เกมนี้แจกง่ายอยู่นี่ ไอตัว ตัวเนี้ยหน้าตามันตลกดีนะครับเนี่ย เนี่ย สปา สปาเซียนคัต สปาเซียนคัต <laughs> อันอื่นๆผมยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับ สอง สอง วี เอส สอง แต่ก่อนได้เล่นอยู่กับเขาสองทีนะฮะ มีคนอยู่ แรกๆมีคนอยู่นะครับ หลังๆไม่มีแล้ว รอเป็นนาทีก็ยังไม่มีคนเล่นก็เลยไม่ได้เล่น จริงๆผมอยากเล่นให้ดูนะครับ สอง สอง วี เอส สอง รอประมาณ ยี่สิบ วินะครับ จะเจอตลอดเลย นี่แหละ มา นะครับ นี่เห็นไหมครับ คุณกัฟเขาชนะอย่างต่อเนื่องในแมตช์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งแล้วอ่ะ โอ้โห เขาเก่งนะฮะ เขาเล่นเก่งด้วย อืม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราจะเป็นเกมไว หากว่าดึงโดนแล้วเราก็จะสามารถจบได้เพราะว่าแต่ละแต่ละ skill นี่มันพลังมหาศาลนะครับ ยิ่ง skill ดาวกระจายถ้าโดนครั้งหนึ่งมันก็จะรี cooldown ได้ปล่อย double สองดอกเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับผมเติมหนึ่งชาร์จทันทีเมื่อถูกโจมตีนะครับนี่ก็ damage ร้อยห้าแล้วนะครับ ลองเทียบกันไปด้วยอ่ะนอกเรื่องเลยนะครับโอเค combo skill ชุดที่สิบเอ็ดของพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ จริงๆเกมนี้มัน mix combo ได้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าแต่ว่าเราก็ต้องอัพมันอัพเขาด้วยนะครับถึงว่าเยอะเยอะจริงๆแต่ว่าเลเวลต่ำก็ ก็ยังปิดปิดเขาไม่ได้อยู่ดีอันนี้ผมก็อัพอัพมาพอสมควรแล้วนะฮะ คลิปนี้พูดเยอะนิดนึงนะครับดีใจมีคนมาถาม <laughs> มีคนไทยเข้ามาเล่นนะครับ โอ้ยเก็บสองเม็ดเลยนะฮะ โอ้ย เล็งก่อนนะครับเล็งก่อนนะครับผมเล็งก่อนนะครับ ทำไมเขายืนเหมือนเขารู้ โอ้ยไม่โดนครับโอ้โดน <laughs> โดนโดนอันหลัง เย่นะครับ ไปต่อครับเดี๋ยวผม stop ไปเจอกันในเกมเลยก่อนนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเจอคุณกัฟอีกแล้วนะครับเห็นไหมเห็นไหมมันวนมาเจอกันง่ายนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะครับ <laughs> มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เขาเปลี่ยนชุด skill มานะครับรู้สึกว่ามีเลเซอร์ขึ้นมาด้วย นะครับเราก็สู้สู้ไป แพ้ชนะก็ช่างมันครับ อะไรไม่รู้ครับเยอะแยะหมดเลยครับ เห็นเอฟเฟกต์แปลกๆนี่คือเขาเลเวลสูงนะครับสูงจัด นะครับไอ้ที่มันจะเป็นเอฟเฟกต์สีขึ้นอืมนี่นี่ฮะเห็นไหม สวยงามนะครับยิ่งเลเวลสูงๆเอฟเฟกต์ skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แพ้ไปตาม step นะฮะ <laughs> ไปต่อครับ อืมนี่ครับ ปี คนคนอินโดนี่ก็เจอบ่อยนะครับ หลุดซะละมั้ง หลุดครับ ก็ชนะเป็นร้อยครั้งติดๆเลยนะครับ นี้ถ้าเรา ท้าสู้อีกครั้งแล้วเขารับแล้วเราเวลาถ้าชนะมันก็จะได้ จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าอะไรนะค่าอันดับครับ สูงขึ้น โอ้ยชนสักหนึ่งทีเดี๋ยวเล็งกันนะครับเล็งกันนะครับเตรียมปุ๊บ อือโอเค เล็งจับจับเขาโดนพอดีนะครับต้องยืนต้นๆต้องกล้าเสี่ยงชนเขาหน่อย แหม เกมต่อไปครับ ผมกดไม่ทันนะครับเมื่อกี้ อ๋อลืมครับ <laughs> ลืมครับ มาลุยกันต่อนะครับผมแพ้ไปกี่ตาแล้วก็ไม่รู้นะฮะ แพ้จนชินแล้วนะครับ เย่เขายืนยืนใกล้ๆอย่างเงี้ยน่าโดน <laughs> มาครับตาที่แปดตาสุดท้ายของผมแล้วนะ แต่ตัวไอเนี้ยตัวเนี้ยอึดนะครับตัวหุ่นยนต์เนี่ยอึดมาก <laughs> เขามาเก็บไอเนี่ยครับ ตัวเลขผมก็เลยเล็งไว้โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคอมโบเซตนี้เอ่อมันค่อนข้างหาง่าย หาง่ายพอสมควรนะครับแล้วก็อัพได้ อัพมาเล่นได้ไม่แพงมากนะครับ อ่า skill ชุดนี้เนาะมีก็ตัวมีไอ้ double attack ที่หาดูแล้วจะหายากที่สุดนะครับอันนี้ก็หาง่ายนะ Thunder Punch โอเคนะครับสำหรับคอมโบชุดที่สิบเอ็ดนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ